สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็จะมาขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหาร บำรุงสมรรถภาพทางเพศ ครับของท่านชายนะครับ แก้ปัญหาสำหรับบุคคลที่มีบุตรยากเนื่องจากน้ำอสุจิไม่แข็งแรง ครับ แล้วก็บุคคลที่ล่มปากอ่าวอยู่เป็นประจำหรือที่เรียกว่าแรงไม่มีแข็งไม่เป็นนะครับไม่เกิดเท่าไหร่นะครับ ก็ลองซื้อหาทานดูตัวนี้ชื่อว่าตัวสแควร์นะครับ ซึ่งดีมากๆครับผมลองใช้แล้วครับสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็เพื่อนผู้ชายทั้งหลายนะครับที่ต้องการทำความฝันให้เป็นจริงหรือเพื่อนสาวที่ต้องการซื้อไปให้สามีทาน เพื่อบำรุงสมรรถภาพนะครับก็หาซื้อได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับขอให้โชคดีนะครับและประสบผลสำเร็จตามที่ต้องการครับขอบคุณครับ